สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนุ่นสาวลาวเด้อจ้า
สบายดีทุกคน สบายดีทุกคน
วันนี้ก็มากินข้าวกับตำมะฮุ่งคือเก่า
แต่มากินกัน
ของ ของพี่ ของพี่เตงอ่ะตำปูปลาร้าของนนท์อ่ะตำตำเลยนะ
อ่าตำกุ้งตำกุ้งสด
อ๋อตำตำกุ้งสด
แต่ว่า
ใช่ แล้วก็อัน อย่างก็มันจะมีตำปูตำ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 เซอรี่ด้วยนะ
ตำหอยเชอรี่เหรออ๋อหอยแครงปะอันนี้ที่จริงอ่ะลืมสั่งน้องทุกคนเพราะปกติแต่งก็จะแบบบ่ค่อยได้กินอันของดิบอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ลืมบอกแต่ว่า ลืมลืมบอกว่าน้องว่าบอกน้องว่าบ่ให้ใส่ปูนะ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยัง
วันนี้ชิมา ถามถามพี่เตงนะคะว่าทำงาน ร้านกาแฟ ทำงานร้านกาแฟเนาะกับงานบ้านต่างกันยังไงแล้วอะ เป็นยังไงบ้างเริ่มงานครั้งแรกการทำงานแบบร้านอาหารครั้งแรกอะไรประมาณเนี้ย
อืมช่องนี้อย่าซีเรียสเด้อทุกคนเขาซิลๆแบบว่าสัมภาษณ์แบบไปด้วยกินไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่
ไม่ใช่ ร้านน้ำ
ช่องนี้ชิล <laughs> โอเคเดี๋ยวจะมาตอบนะทุกคนนะว่ามันต่างกันแนวไหนอืม ถามว่ามันต่างกันแนวไหนมันก็มีความต่างกันอืม คนละแบบทุกคนมันก็เยอะอยู่มันด้วยความที่แบบเราแบบว่าทำงานแบบแม่บ้านแล้วก็พี่เลี้ยงมาตั้ง ควบคู่กันมาก็ประมาณเกือบแบบ อ่าจะเข้าปีที่หกแล้วทุกคน <laughs> จะเกือบหกปีแบบเออที่ทำงานแม่บ้านกับพี่เลี้ยงแต่ถามว่างานแม่บ้านนะช่วงแรกๆอ่ะโอ้ มันก็มีความยากนะด้วยความที่เราไม่รู้เนาะใช่ปะ
ใช่ใช่
ที่เรามาว่าเฮ้ยอันนี้มันต้องใส่อย่างใส่นู่นนี่นั่นอุ้ยรายละเอียดเยอะแล้วเดี๋ยวถูจะคันสิเดี๋ยวมันจะเป็นมันจะเป็นห้อยสินะ
ใช่
อืมเราก็ต้องควรที่ระวังแล้วก็เวลาอ่าทำงานแม่บ้านก็จะเรียนแบบเรียนรู้ควบคู่กันไปแบบว่าทำอาหารทำกับข้าวแล้วก็การซักผ้ารีดผ้ามันเป็นยังไงรีดนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแล้วก็ซักผ้าก็ถ้าเราซักผิดหรือว่าอย่างก็เดี๋ยว สีมันจะตกอย่างเราก็ต้องเออมันก็มีความยากแต่ละงานนะก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าพอเราทำไปแล้วเราเป็นแล้วเราเราก็จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้แต่ว่า ถ้าเป็นงานไอ้นี่อ่ะเอ้ยรู้สึกว่า ขาตั้งกล้องตัวมันไอ้นี่วะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันลมมันแรงเนอะทุกคนมันก็เลยสั่นๆนิดนึงอ่าแล้วก็ทำงานเป็นแบบอ่าเป็นร้านกาแฟไหมทุกคนคือมันท้าทายมันฉีกออกมาเลยมันฉีกออกมาเลยแบบว่าที่ผ่านมาก็คือทำแต่แบบเป็นแม่บ้านพี่เลี้ยง
ใช่รวมมาเลย
<laughs> พอได้มาทำร้านกาแฟสิมันก็มีความท้าทายแล้วก็ เอ่อมีความยากอยู่ด้วยความที่ตัวแต่งเองอ่ะก็คือเหมือนไม่บ่กินกาแฟทุกคน <laughs> เพราะว่า เป็นคนแบบว่ากินแล้วแบบตัวสั่นนะกินแล้วตัวสั่นรู้สึกเพลียเหนื่อยอืมก็เลยบ่ค่อยได้กินกาแฟแล้วก็เลยบ่ค่อยได้ฮู้รสชาติกาแฟคือแต่งจะเป็นแบบตอนที่ผ่านมาน่าจะเป็นแบบแพ้กาแฟแล้วก็ที่จริงไม่ได้แพ้หรอกอาจจะด้วยความที่เราบ่ค่อยได้กินเนาะมันก็เลยบ่ชินเนี่ย กาแฟชานมชาไทยชาเขียวอย่างสิก็คือเป็นหมดแต่ว่าโห ทุกคนไปทำงาน ตัวเป็นไหมตัวแพ้ไหม
เฮ้ย
ตัวแพ้เหมือนกันไหมตัวสั่นไหมเวลาซิมอะ
บอกไว้สั่น
หรออันนี้สั่นนะทุกคนสั่นแบบเหนื่อยเลยอะคือแบบคือเขาเฮ็ดอีหยังมาแบบเมื่อยเลยอะ คือเข้าเข้าไปวันแรกใช่ไหมเขาให้แบบชิมรสชาติแบบว่าชิมรสชาติแบบกาแฟอย่างนั้นแบบเนี้ยชิมแบบโอ้โหหลายมากเลยทุกคน
ทำไม ถึงก่อนใช่
ชิมแบบ จนแบบ จนแบบจนแบบตัวสั่น <laughs> อันไหนที่แบบว่ารับรู้รสชาติแล้วก็อันไหนจะแบบเดี๋ยวต้องมาจับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันที่สองก็เริ่มชินไปชินไป มื้อนี้คือวันที่สามแล้วใช่ไหมที่อ่าที่ทำที่เฮ็ดงานอ่ะก็อ่าก็มีความจำแบบก็แต่ละวันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเขาก็จะแบบใส่แต่ว่าเขาพี่ๆเขาก็น่ารักดีทุกคนพี่ๆเขาสอนแบบเออน่ารักเขาไม่อยากให้เราเครียดเขาก็จะแบบ
เห็นงาน เนาะแม่นแม่น
เออให้เรา enjoy กับงานอ่ะนะทุกคน อืมพี่ๆเขาก็สอนดีก็สนุกดีค่ะสนุก
ใช่
<laughs> สนุก
งานแต่งานมันก็ไม่เหมือนกันเนาะพี่แตง
อืม
มันก็ มีความยากความง่ายต่างไปคนละแบบเนาะ
ใช่ แต่มันก็ท้าทาย
งานแล้วกาแฟก็ เราจะเจอลูกค้าใหม่
ใช่ได้แบบได้พบปะผู้คนเยอะแยะมากมายทุกคนแต่ว่าแบบแต่ละคนก็คือแบบ เขาเรียกอะไร อ๋อพอเราเป็นงานแม่บ้านเราจะอยู่แต่ในบ้านนะแล้วก็ เจอแต่เจ้านายหรือว่าถ้ามีเพื่อนเจ้านายมาก็อ่ามีแต่เพื่อนเจ้านายประมาณนั้น
ๆแต่ว่า เฮ็ดงานแบบนี้มันก็จะยากแบบหนึ่ง ที่เรื่องแบบเงินถ้าหมุนหมุนใส่บ่ แบบหมุนใส่แบบบ่ค่อยนั่นปานใด มันบ่คืองานบ้านเด้ล่ะ
อ๋อต้องเก็บเงินใช่ไหม
ใช่
งานทุกคน
เราต้องแบบประหยัดให้มากที่สุด
อืม ก็คือแบบว่า ไอ้นี่ก็คืองานมันนี่คือจะเป็นงานที่แบบว่าด้วยความที่กินอยู่กับเขานะไม่ค่อยได้มีค่าใช้จ่าย
ใช่กินอยู่กับเขา
ก็คือค่าใช้จ่ายของเรากับจะมีแต่แบบ ของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวเนาะแต่อันนี้คือเราต้องแบบ คือถามว่าเงินเดือนอันนี้ที่ทำนี่คือเยอะไหมก็ไม่เยอะแต่ว่าถ้าเทียบกับแบบด้วยความที่ตัวเองแบบ ไม่มีความรู้เลยบ่มีความรู้เลยแต่ เขาก็ยังรับเราอ่ะก็ถือว่าเป็น
ใช่ใช่ดีแล้ว
อืมเขาเรียกอะไรอ่ะ
ดีมาก
เป็นแบบอ่าเรื่องดีสำหรับตัวหนูเองอะนะ
เหมือน
ก็เลยเรีย
เหมือนเขาให้โอกาสเรา
ใช่เรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แต่ว่ามีสัญญาจ้างแค่สิบสิบเดือนอ่ะเพราะว่าเขาก็จะ ด้วยความที่มันเป็นร้านที่แบบว่าเป็นแฟรนไชส์อะไรไม่รู้เออ
โรงเรียนบริษัท
ใช่มันก็เขาจะเปิดตรงนี้แค่สิบเดือนจ้ะแล้วเขาก็จะแบบเออย้ายไปแต่ละที่อะไรประมาณเนี้ย เหมือนมันเป็นร้านที่ไอ้นี่อ่ะ มันจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไร เป็นบ้านปู บ้านปูเน็กใช่ไหม อ่าบ้านปูเน็กนี่แหละมันจะเป็นแบบทำเกี่ยวกับว่า อืม โซลาร์เซลล์ ที่เขาดึงโซลาร์ เอาแสงพลังงานจากแสงอาทิตย์น่ะลงมาใช้ทุกคน
อ๋อ
อืม แล้วก็จะเป็นแบบ เกี่ยวกับแบบรักโลกอย่างเงี้ยเราจะทำแบบแฟรนไชส์แบบรักโลกแบบว่าเพราะว่าเป็นแก้วก็เป็นแก้วแบบ ไม่ใช่แก้วพลาสติกนะทุกคน จะเป็นแก้วกระดาษหลอดกระดาษทุกอย่างก็คือเป็นรักโลกเอ่อแบบว่าไอ้นี่ต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ย แล้วเขารับเราก็ถือว่าโหเป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นโอกาสของเรามากๆเลย
ใช่
ถึงเงินเดือนมันกะบ่หลายถามว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นทุกคนกินอยู่เองเรามีวันหยุดอาทิตย์ละครั้ง เข้างานก็คือหกโมงครึ่ง เลิก เอ่อ เลิกบ่ายสามจ้ะทุกคนแต่ว่าสามโมงก็คือแบบเตรียมปิดร้านและอีกครึ่งชั่วโมงก็เราก็เคลียร์ร้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าใครจะมาอ่ามาอุดหนุนก็สามารถมาได้เด้อทุกคน เนี่ยร้านจะอยู่ตรงที่เอ่อ ตรงข้ามวัดหัวลำโพงจ้ะ ตรงข้ามวัดหัวลำโพงหรือว่าข้างๆหรือว่าตรงข้างหน้าอ่า จามจุรีสแควร์ค่ะมันจะจะมีแบบชื่อร้านก็เป็นร้านแบบ อะไรนะ เออ <laughs> ส่วนมากจะเรียกแบบว่าบ้านบ้านปูเน็กกันนะก็เลยบ่จำจำไม่ได้จำชื่อร้านนะ อะไรนะ Fresh Cafe สักอย่างนี่แหละทุกคนจำไม่ได้แต่ว่ามันก็จะมีแค่ร้านเดียวนั่นแหละที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเพราะว่ามันเป็นแบบ อ่า ที่แบบว่าโซลาร์เซลล์มันต้องถ้าจะอยู่ในห้างก็คือมันจะไม่รับแสงอาทิตย์ใช่ไหมก็ต้องอยู่ข้างนอกจ้ะนี่ ถ้าใครจะมาก็สามารถมาได้หรือว่าง่ายสุดก็คือนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานีสามย่านออกทางประตูสองจากขึ้นมาก็จะเห็นแบบเอ่อมันข้างหน้ามันจะเป็นสีเขียวๆใช่ไหม เดินเราเดินไปทาง
เห็นไหม
กินกินได้เลยเดินไปทางไอ้นี่จ้ะอ่าเขาเรียกอะไรอะ โรงพยาบาลจำเอ๊ะโรงพยาบาลเอ่อจุฬาไปทางนั้นอะอืม อยากถามอะไรต่อมัวแต่กิน <laughs> ทางนี้มัวแต่กินไม่ได้พูดอะไรเลยคนที่พูดได้แบบทางนี้ทางเดียวเลยสัมภาษณ์อะไรวะเนี่ย สัมภาษณ์อะไรครับเนี่ยมีแต่กิน
แต่พากินค่ะ
สัมภาษณ์กิน <laughs>
ไม่อยากไปใช้งาน
ก็ไม่เหนื่อยนะมันก็สนุกดีแบบว่ามันมีเรื่องให้น่าตื่นเต้นอ่าทุกวันเลยอ่ะ
ใช่ใช่ งานร้านอาหารหรือว่าแบบงานร้านกาแฟแบบอะไรประมาณเนี้ยงานอะไรก็ตามที่เราได้เจอผู้คนเยอะๆอ่ะมันจะมีเรื่องให้ตื่นเต้นทุกวัน
อืม
ไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เราต้องเจออะไรบ้าง เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้
อืม หมดแล้วเหรอเรื่องที่จะถาม
ขายดีไหมมัน
อะไรไม่จบเอานี้เหรอ ก็ ขายได้อยู่แต่ก็
อ๋อ
ไม่ดีมากช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะทุกคนเอ่อโปรโมชั่นก็คือ มันจะมีถึงวันที่ห้า เริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้ะก็จะคิดราคาแบบ แก้วที่แพงกว่า ตัวนี้มีโปรโมชั่นนะ ใครที่อยู่แถวนี้ อ้าว สามารถแวะมาชิมได้ค่ะ จะถามยังต้อง
จบคลิปแล้ว
จบคลิปแล้วเอาลาอะไรไหมล่ะ
ไปกินก่อน
กินก่อน อะไรครับเนี่ย จบยัง
กินเบอร์นี้ก่อนไหม
กิน
ยำก่อน
เดี๋ยวก่อนอันนี้แบบ
ช่วงนี้น่าจะลบเพลงอยากรู้
อืมห่วงกินอย่างเดียวจ้ะช่วงนี้ห่วงกินอย่างเดียวจ้ะ
นะ นะ
เอ้าตัวจี้เป็นคนเล่ามาสองตัว
กินยำก่อนพี่
<laughs> อะไรครับเนี่ย
คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะพี่ๆก็คือแบบถามพี่แตงแบบสัมภาษณ์พี่แตงเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือแบบว่าเรื่องงานบ้านกับงานร้านอาหารต่างกันยังไงประมาณนี้เนาะ ก็คือมันก็บ่ได้ ยากเป็นคนละแบบอ่ะก็คือแบบว่าง่ายกับบ่ง่ายว่ายากกับบ่ยากอยู่ที่แบบเฮาอ่ะพร้อมที่จะเรียนรู้หรือเปล่าแค่นั้น เนาะพี่แดง
แมนจ้ะ
อยู่ที่ว่าเราอ่ะพร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ความจริงอ่ะเราเราก็ต้องเปิดโอกาสให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาหาเราเราจะได้รู้ คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้แล้วจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องนุ่นนี่นะจ้าไอแตงภาคสองนี่
ฝากติดตามช่องแตงมันสาวลาวหน่อยด้วยจ้ะทุกคน
ไปเด้อเด้อ <laughs> ไปกินก่อนสบายดี
<laughs> สบายดีบ๊ายบาย